รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย รายการนี้เป็นรายการที่ให้ความรู้และเคล็ดลับต่างๆ ทั้งในเรื่องของ ICT และการใช้ชีวิตประจำวัน เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีทำเองได้โดยไม่ต้องง้อช่าง ถ้าท่านไหนได้ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ
เนี่ยครับมันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับปริ้นออกมารัวๆเลย
ไม่ออกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการแก้ปัญหายังไงนะครับ
งงว่ามันเป็นอะไรมันเสียตรงไหนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูตรงนี้นะครับเข้าไปปึ๊บนะครับเมื่อปิดปั๊บนะครับตัวนี้นะครับมันจะ เห็นไหม มันจะบอกว่า did you นะครับ โอเคนะครับ did you review โอเคนะครับ
กับเรียนท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยกับรายการ1วัน1เคล็ดลับกับ Mr. PK นะครับซึ่งแต่ละวันนั้นนะครับผมก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเคล็ดลับ ICT หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็จะมีเคล็ดลับมาฝากทุกท่านเหมือนเช่นเคย จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลย
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาแก้ไขปัญหาปรินเตอร์นะครับซึ่งเป็น DCP T310 นะครับก็คือ Bratther นั่นเองนะครับซึ่งค่ายนี้ก็บอกได้เลยว่ามีชื่อเสียงในเรื่องของความคมชัดนะครับแต่วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาแก้ไขปัญหาก็คือว่า ทาง ที่เขาแจ้งมานะครับก็คือตัวนี้เป็นเครื่องของสำนักงานเนาะ ผมเป็นแผนกที่แก้ไขปัญหาพวกนี้นะครับในเรื่องของ ICT เนี่ยนะครับก็พอแก้ได้ก็เลยมาลองแก้ไขปัญหาดูทีนี้พอแก้ไขได้ผมก็เลยอยากเอาเคล็ดลับ ตัวนี้มาฝากทุกท่านนะครับที่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าปัญหาที่เจอคืออะไรนะครับปัญหาที่เจอนะครับผมจะสั่งปริ้นตัวนี้เนาะ โอเคนะครับ ปึ๊บ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะถ้าท่านผู้ชมดูนะครับผมสั่งปริ้นหน้าดีกันว่าเป็นอะไรนะครับ อ้าว เนี่ยครับ มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ปริ้นออกมารัวๆเลย แล้วก็ไม่มีหมึกออกมานะครับ เป็นกระดาษเปล่าออกมา 10 แผ่นรัวๆเลยนะครับ ไม่มี แม้แต่ อะไรออกมาเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ไขปัญหากันว่า
Let's go.
ครับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ เครื่อง DCP T310 นะครับปริ้นออกมาแล้วก็เป็นกระดาษเปล่านะครับ ซึ่งทุกท่านนะครับ ก็บางท่านก็อาจจะงงว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรมันเสียตรงไหนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูตรงนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะครับ นี่นะครับ คือมันจะขึ้น ไม่ได้ขึ้น error ไม่ได้อะไร แต่ว่าปริ้นออกมาเป็นกระดาษเปล่านะครับ ทีนี้เรามาดูที่หมึกนะครับหมึกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาเพิ่งเติมหมึกไปแล้วก็มันปริ้นออกมาไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการแก้ไขปัญหายังไงนะครับ ก็ปิดเข้าไปปุ๊บนะครับ เมื่อปิดปั๊บนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะ เห็นไหม มันจะบอกว่า did you นะครับ โอเคนะครับ did you refill นะครับ ทีนี้มันจะมีเครื่องหมายนะครับ ดูดีๆนะ มันจะมีเครื่องหมาย yes กับ no นะครับ ถ้าเรา no เราก็กดนี่นะครับ แต่ถ้าเราจะ refill นะครับ ให้เรากด ปุ่มนี้นะครับ ถ้าบอกว่าไม่ refill ก็คือตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรากด no นะครับ ถ้าเราไม่ refill นะครับ มันก็ตรงนี้นะครับ ทีนี้วิธีการแก้ไขปัญหานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า วิธีการแก้ปัญหานะครับ อันดับแรกคือเมนูครับ เข้ามาที่maintenance นะครับ maintenance ก็คือเครื่องมือนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับกดโอเคนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนลงมานะครับ มาเลือกตัวที่ 2คำว่า cleaning นะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ ทีนี้มันจะให้เราเลือกว่าจะเลือก cleaning แบบเฉพาะสีดำหรือว่าจะเอาทั้งหมดนะครับ ก็เลื่อนดูนะครับ นี่เห็นไหม black สีดำ color สีนะครับ แล้วก็ทั้งหมดก็คือ all นะครับ ก็โอเคไป นะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่าวิธีการ cleaning นะครับ จะเอาแบบธรรมดานะครับ จะเอาแบบ strong นะครับ หรือว่าจะเอาแบบ strongest นะครับ ก็คือหมายถึงว่าเอาแบบระบบแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบ cleaning แบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ ผมเอาแบบธรรมดาแล้วกันเนาะ โอเค ก็กดโอเคไป นะครับ ทีนี้มันบอกว่า please start นะครับ please start นะครับ ก็คือโอเค แล้วก็มากดที่ตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับปึ๊บ เห็นไหม มันจะทำการ cleaning โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะรอนะครับ จนกว่ามันจะ cleaning หัวมันเสร็จนะครับ ก็ ใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มัน cleaning เสร็จแล้วกันนะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องก็กำลังทำงานอยู่นะครับ เนี่ยทำงานอยู่นะครับ ฟังกันแบบสดๆเลยนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องไป เมคหรือว่าไม่อะไรนะครับ ก็คือพาทุกท่านมาดูแบบนี้เลย นะครับ คือผมเป็นคนที่ซ่อมแบบ อยากจะเอาความรู้ที่ตัวเองมีไปเผยแพร่ให้กับท่านผู้ชมที่มีปัญหาในเรื่องของการแก้ไขปัญหาปรินเตอร์นะครับ Bratther Dcp T310 หรือปรินเตอร์หลายๆรุ่นที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนที่ได้ดูแล้วสามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ ด้วยตนเองโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเสียเงินให้กับร้านเนี่ยก็ขอแค่คำว่าขอบคุณเท่านั้นนะครับ ก็ไม่ได้หวังอะไรนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิด ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะทำการ clean ไปเรื่อยๆนะครับ clean ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เรา clean เสร็จแล้วแล้วเรามาสั่งปริ้นดูว่า ลักษณะของ การปริ้นหรือว่าการแก้ปัญหาในวันนี้นะครับ มันจะแก้ไขปัญหาได้หรือเปล่านะครับ โอเค โอเคนะครับ หลังจากที่เราใช้ระยะเวลาในการคลีนนะครับ แบบ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราใช้แบบธรรมดา ถ้าแบบละเอียดหรือละเอียดมากก็จะใช้ระยะเวลามากขึ้นนะครับ อันนี้ก็หลังจากที่มันทำการนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกว่า yes หรือ no check noise นะครับ check yes หรือ no นะครับเนี่ยนะครับ เราก็ทำการ yes นะครับ มันจะบอกว่าให้เราเช็คว่า ตัวสีหรือว่าลักษณะการปริ้นงานของสีทุกอย่างครบไหมอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ กด yes ครับ แล้วก็ set paper and นะครับ แล้วก็มาที่ mono หรือว่าตัว ถ่ายเอกสารนะครับ ตัว 2 ตัวนี้ตัวไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สีที่เราได้นะครับ จะเป็นยังไง ลุ้นพร้อมกันครับลุ้นพร้อมกัน โอเคนะครับ นี่ก็คือหลังจากที่เราได้ทำการ เขาเรียกว่าเป็นการคลีนหัวหมึกนะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับ อย่างที่ผมได้พาทุกท่านไปดูก็คือมันไม่สามารถที่จะมีอะไรปริ้นออกมาได้เลยนะครับ แต่ทีนี้พอเราคลีนเสร็จนะครับ เราเลือกแค่แบบธรรมดาก็พอถ้าในกรณีที่ไม่มีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เราก็เลือกแค่ตัวธรรมดาพอ ถ้าเรา คลีนระดับ ความละเอียดลึกเข้าไปนะคือหมายถึงว่ากล่องหมึกของเราค่อนข้างจะมีปัญหาละนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เมื่อเราทำการทดสอบการปริ้นออกมาหลังจากที่เราคลีนหัวแล้วนะครับ ผลปรากฏว่าแดงมานะครับ น้ำเงินมานะครับ เหลืองมาดำมาครบนะครับ ก็ถือว่าการใช้งานปกตินะครับ ทีนี้เราจะไปปริ้นดูนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือตัวที่ผมจะทำการปริ้นนะครับ ซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับตัวที่ผมทดสอบดูตอนที่เขาเอาเครื่องมาซ่อมนะครับ ก็คือเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็ทำการปริ้นหรือ Ctrl P นะครับ ตัวนี้ผมเลือก 1 พอไม่ต้องเอาถึง 10 นะครับโอเคนะครับ ครั้งแรกผมเลือก 10 เพราะว่าผมอยากจะรู้ว่าแผ่นแรกไม่ออกแผ่น 2 ไม่ออกแผ่น 3 ไม่ออกหรือแผ่น 4 แผ่น 5 แผ่น 6 ออกเลย แต่ทีนี้ครบ 10 แผ่นแล้วไม่มีอะไรออกเลยนะครับ แต่ทีนี้เราเอาแค่แผ่นเดียวพอนะครับเลือกหน้าปัจจุบันนะครับ เสร็จแล้วปริ้นครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันมาแล้วนะครับโอเคนะครับ ก็ถือว่าในสิ่งที่เราแก้ไขปัญหา หรือว่าสิ่งที่ผมได้พาทุกท่านมาแก้ไขปัญหาในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับ ซึ่งครั้งแรกนะครับที่มันปริ้นออกมานะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามันเป็นกระดาษเปล่าแบบนี้เลยนะครับ10 แผ่นรัวๆนะครับ ไม่มีแม้แต่ตัวหนังสือตัวนิดเดียวนะครับ เมื่อเราทำการคลีนหัวเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะให้เราทดสอบตัวหัวปริ้นหรือว่า print test นะครับ ก็คือ print test ดูนะครับ ก็จะออกมาสีแดงน้ำเงินเหลืองดำครบนะครับ พร้อมกับรายละเอียดที่มันบอกนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการทดสอบการปริ้นโดยการใช้หน้าเดียวกันกับตัวที่ทดสอบการปริ้นตั้งแต่มาที่แรกนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับครับสำหรับท่านไหนที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาเครื่องปริ้น Bratther Dcp T310 นะครับปริ้นแล้วกระดาษเปล่าออกมาแค่กระดาษเปล่านะครับไม่มีหมึกอะไรนะครับ ผมก็พาทุกท่านมาแก้ไขปัญหาแล้วนะครับโอเคนะครับ วันนี้สำหรับวันนี้นะครับ ผมพิทยากิจนันทมจาก PK House Studio นะครับกับรายการ 1 วัน 1 เคล็ดลับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้านะครับ EP หน้านั้นจะเป็นเคล็ดลับเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังนะครับสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
Okay. Yeah.
ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิจนันทมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.